สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแชร์ในเรื่องของการใช้ iPad ในประเทศญี่ปุ่นในการศึกษาในการเรียนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของหนุ่ยหนุ่ยไม่รู้ว่าที่มหาวิทยาลัยอื่น หรือว่าสถานศึกษาอื่นๆนะครับอาจจะเป็นโรงเรียนหรือโรงเรียนสอนภาษาเนี่ยเขาจะมีความคิดหรือว่ามีระบบการใช้พวกกระดาษหรือว่า iPad แท็บเล็ตอะไรต่างๆ เหล่านี้อย่างไรบ้างนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของหนุ่ยที่เข้ามาที่ Tokyo Tech เนาะก่อนที่หนุ่ยจะมาที่ Tokyo Tech เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยหนุ่ยได้ก่อนหลังจากเรียนจบแล้ว แล้วก็เป็นช่วงเวลาว่างก่อนที่จะเดินทางมาศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับหนุ่ยได้มีโอกาสเป็นเหมือนผู้ช่วยสอนเนาะกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่มหาวิทยาลัยที่หนุ่ยจบสำเร็จการศึกษามาตอนระดับปริญญาตรีใช่ไหมครับ แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของรุ่นน้องๆนี่แหละในการเรียนต่างๆนะครับ ในรุ่นหนุ่ยเนี่ยเวลาที่จะเรียนสักทีหนึ่งเนี่ยแล้วก็ถ้าอาจารย์มีพวกเหมือนเป็น handout เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสไลด์ต่างๆเนี่ยที่อาจารย์ส่งมาให้ดูล่วงหน้าก่อนอะไรเงี้ยพวกเราก็มักจะต้องไปปริ้นนะครับไปปริ้นอย่างตัวหนุ่ยเองเนี่ยมีเครื่องปริ้นที่บ้านใช่ไหมครับหนุ่ยก็ปริ้นออกมาแล้วก็เอาไปให้เพื่อนได้ถ่ายเอกสารด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่ง มันก็ทำอย่างเงี้ยกันมาตลอดระยะเวลาแบบ 4 ปีเต็มๆในการอยู่ในมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยหนุ่ยก็ได้แบบค้นพบว่ารุ่นน้องเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปนะก็คือมีการใช้ตัว iPad เนี่ยมากขึ้น มีการใช้ iPad Apple Pencil อะไรต่างๆ ในการจดงานอะไรต่างๆลงไปในนั้นนะครับ แล้วก็แบบเหมือนเขาก็แชร์ส่งต่อกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ต้องใช้กระดาษซึ่งหลังจากที่หนุ่ยได้แบบเข้าไปในคลาสเป็นผู้ช่วยสอนแล้วเนี่ยหนุ่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมากจริงๆนะแล้วหลังจากนั้นหนุ่ยก็เลยได้ไปถอยตัว iPad มาใช้ด้วยเช่นกันนะครับ มันก็มีความสะดวกมากจริงๆ คือเราไม่ต้องแบบเอาปริ้นออกมา แต่มันก็แล้วแต่บุคคลอีกอะว่าชอบการจดในลักษณะแบบไหน ชอบการจดที่มันเป็น เหมือนเป็นกระดาษ หรือว่าชอบการจดที่แบบมันโน้ตอยู่ในไฟล์ดิจิตอลได้ แล้วก็สามารถที่จะแบบสะดวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็แล้วแต่สไตล์ของคน ซึ่งในตอนนั้นน่ะหนุ่ยก็คิดไว้แล้วว่าถ้าหนุ่ยมาเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นหนุ่ยก็คงไม่ซื้อเครื่องปริ้นละมั้งอะไรเงี้ยติดบ้านอะหนุ่ยก็เลยตัดสินใจว่าiPad ก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะมีติดเอาไว้พร้อมกับ Apple Pencil นะครับ ซึ่งตอนนั้นหนุ่ยก็ซื้อเป็น iPad Air 3 พร้อมกับ Apple Pencil Generation 1 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้มาเรื่อยมา จนมาที่ประเทศญี่ปุ่นนี่แหละ แล้วก็ตอนนั้นจะเข้าไป meeting กับอาจารย์นะครับ ซึ่งมันก็ต้องมีการ take note อะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็นสาระสำคัญอะไรเงี้ยซึ่งเพื่อนๆเขาก็แบบตอนแรกหนุ่ยจะหยิบ iPad เข้าไป เพื่อนๆก็ถามว่าแบบเฮ้ยเราไม่มีสมุดโน้ตอื่นๆเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มันก็มีนะอะไรอย่างงี้ ตอนแรกก็จะว่าจะเอาสมุดโน้ตเล่มเล็กๆไปแต่ในที่สุดแล้วเพื่อนๆเขาก็ไปเอาสมุดโน้ตของแล็บอะไรเงี้ยมาให้แบบเป็นเล่มใหญ่ๆสีดำเล่มหนึ่งนะครับคราวนี้ก็ต้องใช้อันนั้นเพื่อนบอกว่าอย่า เอา iPad เข้าไปอะไรอย่างงี้แล้วก็เลยหนุ่ยหลังจากนั้นหนุ่ยก็เลยได้ถามเพื่อนๆเนาะว่าแบบทำไมเหรออะไรเงี้ยเพื่อนเขาบอกว่าอาจารย์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะแบบอยากให้เราอะใช้กับกระดาษมากกว่าแล้วก็รุ่นพี่คนไทยก็บอกเช่นเดียวกันนะครับว่าประมาณว่าถ้าหากมันเป็นไฟล์ดิจิตอลเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสูญหายได้ในความคิดของอาจารย์ญี่ปุ่นและคราวนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราใช้แบบจดในกระดาษอะไรเงี้ยยังไงมันแบบมัน สมมุติว่า มันไม่มีการเขาเรียกว่าอะไร error มันไม่มีการรวนของคอมพิวเตอร์หรือระบบคอมพิวเตอร์หรือ iPad อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งถ้าหากว่าสมมติคอมหรืออันเนี้ยมันพังทีเดียวอ่ะมันเหมือนคลังข้อมูลไหม้ไปเลยนะซึ่งอันนี้หนุ่ยก็เข้าใจดีนะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยหนุ่ยเป็นคนที่ถ่ายรูปแล้วก็เก็บรูปไปเยอะมากๆในฮาร์ดดิสก์แล้ววันหนึ่งเนี่ยฮาร์ดดิสก์มันพังอ่ะแล้วถ้าหากว่าเราไม่ได้สำรองข้อมูลไว้ที่ไหนหรือในคลาวด์หรือในอะไรก็แล้วแต่มันก็จะทำให้ไอ้ข้อมูลต่างๆที่เราเก็บสะสมมาแบบเป็นหมื่นเป็นแสนรูปอะไรอย่างเงี้ยมันหายไปเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะครับอันนี้ก็เข้าใจในมุมหนึ่งนะครับแล้วก็อีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่หนุ่ยไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เข้าคลาสเรียนสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีโคโรนาไวรัสใช่ไหมก็สามารถที่จะเข้าไปในคลาสเรียนได้ตามปกติอยู่ก็ได้พบเจอว่าคนญี่ปุ่นก็ยังใช้กระดาษกันเยอะมากนะครับแต่ว่าก็จะมีบางส่วนประปรายที่เขานำเป็นแบบเป็นโน้ตบุ๊กเป็นแล็ปท็อปอะเข้าไปในคลาสเลยนะครับเพื่อไปทำอะไรต่างๆแล้วก็ส่วนเราเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ใช้ iPad อยู่แทบจะคนเดียวเลยด้วยซ้ำไปในคลาสอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบแปลกและแตกต่างไปบ้างนะครับซึ่งอาจารย์ก็เดินมาดูบ่อยนะแต่อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรแบบที่เรา take note ในนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้ฟังมาจากเพื่อนเช่นเดียวกันนะครับว่าถึงแม้จะเป็นแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยอาจารย์เขาก็แบบไม่อยากให้ใช้อารมณ์ประมาณว่าแบบอาจารย์ญี่ปุ่นบางท่านนี่ถึงขั้นกับดุอะไรอย่างนี้เลยนะเพราะว่าแบบท่านก็กลัวว่า นักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะไม่โฟกัสกับสิ่งที่อาจารย์สอนอยู่แต่กลับไปหาข้อมูลอะไรต่างๆอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนของเราก็ ด้วยความที่เป็นนักศึกษาต่างชาติด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาจารย์ก็เลยแบบไม่ได้ไปว่าไม่ได้ไปอะไรมากนักนะครับหลังจากนั้นก็ได้หนุ่ยก็เลยได้แบบว่าให้เพื่อนดูเลยแบบว่าอันเนี้ย iPad มันทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนสมัยนั้นแบบยังไม่มีใครแทบจะน้อยมากอะที่คนที่จะใช้ iPad ใน lab อะไรเงี้ยก็ได้ให้เพื่อนดูว่าเนี่ยมัน take note ได้ขนาดนี้เลยนะอะไรเงี้ยจนรุ่นนั้นก็จบไปแล้วก็รุ่นหลังๆต่อมาเนี่ยแทบจะทุกคนเลยทุกคนแบบมี iPad อะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆที่หนุ่ยเคยได้แบบไปขายของ iPad ใน lab อะไรเงี้ยเขาก็ไปซื้อ iPad มาซึ่งเป็น iPad Air 4 อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับมันก็ มันก็เป็นความเปลี่ยนแปลงของโลกอะเนาะในอดีตมันอาจจะแบบใช้ไม่ได้ แต่ในปัจจุบันเนี้ยหนุ่ยก็คิดว่าเขาก็น่าจะเปิดแล้วก็ยอมรับในการที่ให้เด็กสามารถที่จะใช้ iPad ในการแบบ take note หรือว่าการเรียนอะไรมากขึ้น และด้วยในยุคปัจจุบันด้วยที่มันเป็นเนี่ย new normal แบบเนี้ยที่เราจะต้องเรียนออนไลน์อะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ ก็การที่ take note ผ่านตัว iPad หรือเรียนผ่าน iPad อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับในยุคสมัยโลกปัจจุบัน รวมถึงตัวอาจารย์เองหนุ่ยก็เชื่อว่าอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็คงจะหันกลับมาใช้ iPad ในการใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น หรือว่าแบบการที่อาจารย์ท่านเขียนโน้ตเขียนอะไรลงไปแบบเหมือนเป็นกระดานในการสอนอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็เริ่มใช้ iPad มากขึ้น เพราะฉะนั้นในยุคปี 2021 นะครับเป็นต้นไปหลังจากนี้หนุ่ยก็คิดว่าการใช้แท็บเล็ตการใช้ iPad ในการเรียนในประเทศญี่ปุ่นก็น่าจะเป็นอะไรที่ยอมรับในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้แท็บเล็ตนะครับในการเรียนในประเทศญี่ปุ่นว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจนะครับในการจะซื้อ iPad หรือว่า อื่นๆนะครับในการที่จะมาใช้ในการเรียน ไม่ว่าจะที่ใดๆก็ตามแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ